สองคู่รักดาราสาดความหวานผ่านโพสต์อวยพรวันคล้ายวันเกิด ฟลุกจิระปรับตัวธุรกิจเสริมความงามแบบออนไลน์ ช่วยพนักงานฝ่าวิกฤต ติดตามรายละเอียดทั้งหมดใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์นะคะ อยู่กับเอ็มและอู๋ใน Pop News Daily เช่นเคยเลย เก้าโมงเช้าทางช่อง
ครับ
PPTVHD สามสิบหก ค่ะ
อ่ะวันนี้ข่าวแรกของเราต้องพาย้อนกลับไปในวันที่
ค่ะ
สิบหก พฤษภาคมวันเสาร์ที่ผ่านมา ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ทุกท่านด้วย
ถูกต้องค่ะ
ถูกหวยว่ายากแล้วการจะลงทะเบียนขึ้นหวยให้ทันเนี่ย
อาจจะยากกว่า
ยากกว่า <laughs> อย่าเรียกว่าหวยดีกว่า เรียกว่าลอตเตอรี่แต่จริงๆพี่เสียดายมากเพราะว่ามีน้องตัวเงินตัวทองเนี่ยมาเข้าบ้านแฟนทีนี้เนี่ยเป็นตัวเลขชุดเดียวกับเลขรางวัลที่หนึ่งเลยนะฮะ
ถูกต้องค่ะ อืม ค่ะ คุณน่ะพลาดโอกาสเป็นเศรษฐีไม่เป็นไรรอรอบหน้าละกันพี่อู
เสียดายมากเพราะว่า ไซส์น้องเนี่ยตัว หนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรแล้วก็บ้านเลขที่
ค่ะ
ห้าห้าเก้า ไง โอ้โหเสียดาย
พูดตอนนี้มันไม่ทันแล้วแหละ
อ่ะไปข่าวของเราดีกว่านะฮะ สิบหก
ค่ะ
พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับเป็นวันเกิดของนางเอกพันล้านใหม่ดาวิกานั่นเอง
ค่ะ
งานนี้ก็มีโมเมนต์หวานๆให้เราได้ดูกันผ่าน ไอ จี นะฮะ เพราะว่าลุงเต๋อ
หวานมากเลยแหละคราวนี้
นี่ ลุงเต๋อฮะมีเค้กมาเซอร์ไพรส์น้องใหม่ด้วยคือใหม่เนี่ยอายุครบ ยี่สิบแปด ปีนะครับแล้วก็พี่เต๋อของเราก็มีการยกเค้กมาให้ถึงที่เลยทำเอาน้องลิงอย่างใหม่ดาวิกานี่ก็เป็นปลื้มนะฮะดูได้จากรูปที่ลงกันมีการลงแคปชั่นหวานหวานด้วยบอกว่าให้หนูมีความสุขในทุกๆวันของชีวิตนะคะ
อืม
Happy Birthday ค่ะใหม่เองก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับตอบกลับด้วยอีโมจิรูปหัวใจสีแดงดวงน้อยๆแถมยังลงรูปคู่กับพี่เต๋อเป็นการขอบคุณด้วยนะครับ
ยอมแล้วต้องบอกว่าเห็นทั้งรูปทั้งแคปชั่นก็ต้องยอมสองคนนี้นะคะแต่จะบอกเหมือนกันว่าไม่ใช่แค่สาวใหม่คนเดียวนะ
อืม ครับ
ที่เกิด สิบหกพฤษภาคมนะคะ
อืม
มีดาราอีกหนึ่งท่านที่เกิดวันเดียวกัน
ครับ
ครั้งนี้นะคะเป็นงานวันเกิดเรียกว่างานก็ได้มั้งเพราะเขามีการไลฟ์
ได้อยู่
ก็คือพี่แดนวรเวทนั่นเองนะคะก็เกิดวันที่
ฮะ
สิบหก พฤษภาคมวันเดียวกันเลย
อืม
งานนี้หลายคนก็ลุ้นว่าเอ๊ะช่วงกักตัวแบบนี้จะได้เห็นแฟนสาวหรือเปล่าบอกเลยว่าสมใจทุกคน
แพตตี้อังสุมาลิน
แพตตี้นั่นเองนะคะเขาก็ไปเซอร์ไพรส์กลางไลฟ์เลยเรียกว่าหอบเค้กไป
ครับ
birthday นั่นเลย
อืม <laughs> อ๋อนี่เขากำลังไลฟ์สดเล่นดนตรีอะเนาะ
ถึงที่เลยต้องบอกอย่างนี้ ใช่ก็คือเป็นไลฟ์ฉลองวันเกิดร่วมกับแฟนคลับงานนี้ทุกคนก็ลุ้นกันว่าเอ๊ะแพตตี้จะมาไหมอย่างที่บอกนะคะโชว์หวานค่ะด้วยการยกเค้กไปเซอร์ไพรส์ร้องเพลง
เออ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  ฮะ ฮะ
Happy Birthday ถึงที่นะคะ
ครับ
ทำเอาหนุ่มแดนเนี่ยยิ้มแก้มปริเลยแถมฝ่ายหญิงยังได้โพสต์รูปคู่ผ่านทาง Instagram นะคะพร้อมอวยพรด้วยว่า Happy Birthday ขอให้มีแต่ความสุขมีแต่รอยยิ้มขอให้สิ่งที่พี่แดนตั้งใจไว้ที่จะทำในปีนี้และเป็นสิ่งที่พี่แดนมีความสุขขอให้ออกมาไปตามที่คิดไว้เลยนะคะเชื่อว่าพี่แดนทำมันได้แน่นอนหนูเป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้ให้พี่แดนเสมอนะนอกจากจะมีแฟนๆเข้าไปอวยพรแล้วยังมีคอมเมนต์ฮาๆเช่นเคยคนนี้นะคะจากบรรดาหนุ่มๆที่ออกอาการหึงหวงทวงคืนค่ะเขาบอกว่าคนขับรถต้องอวยพรขนาดนี้เลยเหรออังเป็นคนสวนจำเป็นต้องแนบชิดขนาดนี้ไหม
ครับ ทวงคืนไหม ทวงคืนนะ
แล้วก็คอมเมนต์อีกอันหนึ่งตลกมาก เว้นระยะห่างสองเมตรกันหน่อยหึงรู้ไหมครับ
เออ เออน่ารักนะ
คือมันกลายเป็นเอ่อ <laughs> เรียกว่าอะไรดีอะ
เออ
สิ่งที่เราต้องเห็นอยู่แล้วนะ เวลาแพตตี้มาโพสต์คลิปอะไรหรือโพสต์รูปคู่คุณแดนก็จะมีคนมาทวงคืน
เออ
มีคนมาหึงหวง
ใช่
แต่ว่าสองคนนี้น่าจะผ่านจุดที่กังวลมาแล้วแหละ เขาน่าจะเห็นคอมเมนต์พวกนี้เป็นแบบสีสัน
ฮะ เป็นเรื่องปกติของชีวิตแล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่าทนเพจทวงคืนแพตตี้อังสุมาลินจากแดนวรเวทได้
เป็นเรื่องปกติค่ะ น่าจะ
เพราะว่าในนั้นน่าจะมีคอนเทนต์ที่ค่อนข้าง
ผ่านทุกอย่างมาได้
sensitive แต่ว่าก็เป็นจริงๆนะเป็นเพจน่ารักน่ารักเพจหนึ่งนั่นแหละนะครับผมอ่ะไปดูกันที่เรื่องราวของคู่รักที่มีครอบครัวมีลูกแล้วเมื่อวานเนี่ยเราได้อัปเดตกันไปใน
ค่ะ ใช่ นี่แหละ ค่ะ
Pop News วันอาทิตย์ด้วยนะครับที่มีข่าวลือออกมาบอกว่าเนี่ยมีนักร้องชื่อดัง
นักร้องสาวชื่อดัง
มีลูกแล้ว
อืม
สามีเนี่ยก็คือเหมือนดูกำลังจะมีปัญหาแล้วก็
ซื่อๆหน้าตาซื่อๆ ใช่ไหมข่าวนี้ใช่ไหม
ซื่อๆ แยกกันอยู่นะครับอาจจะเป็นเรื่องราวของมือที่สามคือหวยก็น่าจะไปออกที่คู่นี้แหละพี่ทาทายังแล้วก็พี่หมอฉัตรอดุลนั่นเองนะครับแต่ทีนี้เนี่ยพี่ทาทาเองก็ได้มีการ
<laughs> อืม ค่ะ
repost นะฮะใน ไอ จี Story เนื่องจากว่ามี เอฟ ซี เนี่ยเข้ามาให้กำลังใจกันเยอะมากนี่ก็
ให้กำลังใจค่ะ
repost รัวๆเหมือนกันนะครับ
อืม
คือก็ไม่ได้ออกมาปฏิเสธว่าข่าวนี้มันจริงหรือมันไม่จริงนะฮะแต่ว่าออกมาขอบคุณทุกฝ่ายที่ให้กำลังใจนะครับส่วน ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูไทม์ไลน์เนี่ยนะฮะว่าเอ๊ะทั้งคู่มีการลงรูปลงคลิปเมื่อไหร่เนี่ย
ล่าสุดเมื่อไหร่พี่อู๋
ทางทีมข่าวของเราได้จัดการให้เรียบร้อยนะฮะก็คือวันที่ห้าพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ไม่นานนี่นาก็เพิ่งต้นเดือนนี้เองนี่
ต้นเดือนผ่านไปประมาณสิบวันนิดหน่อยนะครับก็มีคลิปวิดีโอที่มีน้องเรก็คือลูกชายเนี่ยมาร่วมอวยพรวันเกิดพี่หมอฉัตรอดุลส่วนพี่หมอเองก็ลงคลิปเดียวกันนะฮะในช่วงวันที่ห้าพฤษภาคมนั่นเองนะครับอ่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะฮะว่าเรื่องนี้มันมีมูลมากน้อยแค่ไหนแต่คิดว่า
ค่ะ อืม แต่ต้องบอกงี้พี่อู๋ว่าพี่ทาทายังก็ไม่ใช่แคนดิเดตคนเดียวในเรื่องนี้ ยังมีนักร้องสาวอีกหนึ่งท่านนะเดี๋ยวเรารอสรุปกันดีกว่าว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นใครนะคะ
อืม ครับ นี่เราเปิดมาอย่างนี้เราจะไม่พูดต่อสักหน่อยเหรอว่าคนนั้นคือใคร
ไม่ต่อ ไม่ไปต่อดีกว่า
เรียกว่าหลอกให้อยากและจากไปแบบนี้เลย
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราแน่ชัดเมื่อไหร่เราค่อยอัปเดตกันอีกทีไง
อ่าอ่าอ่าเรื่องแบบนี้
ไปต่อดีกว่าใช่ค่ะสำหรับเรื่องราวของคุณฟลุกจิระ
ฮะ
ต้องบอกว่าเป็นอีกคนนึงนะที่ทำธุรกิจเยอะมากงานวงการบันเทิงก็ยังคงทำอยู่นะคะ
ครับ อืม
รวมถึงธุรกิจออนไลน์ของเขา ตอนนี้เห็นบอกว่าต้องผันตัวค่ะมาทำออนไลน์
ฮะ
เพราะว่าต้องช่วยพนักงานฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า เชื่อไหมว่าดาราหลายคนตอนนี้ก็เริ่มปรับตัวพี่อู๋อยากจากจากที่เราทำธุรกิจแบบ
เปิดร้าน
เปิดร้านเองอันนี้ก็ต้องปรับตัวกันไปนะคะนี่เลยก็ศิลปินท่านนี้คุณฟุกจิระนะคะ
นู่นนั่นนี่ อ่า
ก็เล่าให้เราฟังค่ะ ถึงผลิตภัณฑ์น้ำดื่มของตนเองนะคะ
ครับ
พร้อมสิ่งที่ได้รับจากเพื่อนๆเนี่ยเอาไปลงพื้นที่เพื่อบริจาคให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า นะคะ คุณฟลุกบอกว่านอกจากจะไปให้กำลังใจคนอื่นแล้ว ตัวเองเนี่ยก็ได้รับกำลังใจกลับมาเช่นกันนะคะ แล้วก็มี plan ว่าหลังจากนี้จะขอลงพื้นที่อีกครั้ง นอกจากนี้ค่ะ อัปเดตถึงธุรกิจเสริมความงามหน่อย ตอนนี้เขามีถึงสาม
อ๋อ
สาขาเลยนะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาให้เปิดได้ใช่ไหมแต่ว่าห้ามทำบนบริเวณใบหน้าใช่ป่ะเออ
อืม ถูกต้องค่ะ แล้วก็ได้รับผลกระทบนะคะ เจ้าตัวก็บอกว่าแอบเครียด แต่ก็ฮึดสู้ เห็นว่าจัดโปรโมชั่นนะคะ ลดแลกแจกแถมออนไลน์กันแบบกระหน่ำเลย
อ๋อเหรอเดี๋ยวพี่ต้องไปดูซะหน่อยละ
ใช่
หน้าเริ่มมีริ้วรอยนะฮะสงสัยต้องโบท็อกหนึ่งแถมหนึ่งหรือเปล่า
ซึ่ง ก็ต้องให้พี่ฟลุกช่วยหน่อยละกันซึ่งตอนนี้นะคะกระแสตอบรับเนี่ยดีเลย
ครับ
พร้อมทั้งพนักงานทุกคนก็บอกว่าเออขอบคุณมากๆเลยที่คุณฟลุกช่วยแบบนี้ค่ะ
อืม
จริงๆ no cal ก็ไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่เพราะเป็นเป็นอุปโภคบริโภคคือคนก็ยังดื่มน้ำอยู่ที่ที่กระทบก็คือคลินิกเนี่ยเป็นหลักเพราะนั้นพี่ฟุกก็ปรับวิธีการโดยการที่แทนที่เราจะขายของหน้าร้านเรามาขายออนไลน์มากขึ้นเออเรามาเน้นออนไลน์เน้นคอร์สออนไลน์ไม่พอไอ
ออนไลน์
พี่ก็ปรับเยอะนะถึงแม้เราจะลดเยอะแค่ไหนลูกค้ายังมาทำไม่ได้เขาก็ไม่ซื้อนะนะต้องอย่างแรกเราต้องทำมาตรการทำความสะอาดรักษาความสะอาดให้ปลอดภัยมั่นมั่นใจให้ลูกค้ามั่นใจก่อนแล้วก็รวมถึงพนักงานเนี่ยเราปรับวิธีการคนที่อยู่หน้าร้าน
อืม
ที่ถูกปิดร้านถูกปิดไปเนี่ยเราก็ให้เขาหารายได้จากการที่มาเป็น call center มาขายออนไลน์แทน work from home อย่างเดียวพยายามขายของอย่างเดียว
ครับ
พอได้ออเดอร์เสร็จปุ๊บบริษัทส่งให้แล้วก็คอมมิชชั่นแจกทุกเจ็ดวันด้วยคือคือไม่ต้องแบบไม่ต้องรอสิ้นเดือนไม่ต้องรอเดือนหน้า
เออเออเออ อืม
เพราะตอนนี้เขาต้องกินต้องใช้ไง
อืมเรียกว่าเป็นแนวคิดที่พวกเราก็นำมาปรับใช้กันได้นะ คอมมิชชั่นเจ็ดวันเอ็มว่ามันก็ดีกว่าการที่ต้องรอสิ้นเดือนบางคนก็ลำบากมากๆ
ครับ ใช่แต่ช่วงนี้อย่างที่บอกคลินิกเสริมความงามเนี่ยเขาให้ทำได้บริเวณลำตัว
อืมก็คือคอลงไปอย่างเงี้ยเหรอ
นะฮะ เออพี่กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะสำหรับกรณีโบท็อกเนี้ยฉีดตรงคอแล้วไปนอนหงายคอให้มันไหลขึ้นหน้าได้ไหมอ่ะ
คุณกับขนาดนั้นเลยก็รอไปก่อนอีกนิดเดียว
เอาเหรออ่ะอ่ะอีกหน่อยอีกหน่อยแล้วกันนะครับผมช่วงนี้ก็ใส่หน้ากากไปก่อนแล้วกันนะอ่ะไปกันที่คู่นี้ดีกว่าสำหรับคุณเป๊กรัฐภูมิแล้วก็คุณแนทณัฐชานั่นเองนะครับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงนะสำหรับตอนนี้ก็รู้เพศของน้องแล้วก็ตอนนี้อายุครรภ์ประมาณสักห้าเดือนนะครับสำหรับคุณแนทนะคือเขาบอกได้ได้ชื่อแล้วเรียบร้อยนะสำหรับน้องเรนั่นเองนะฮะเป็นชื่อที่พระเจ้าเนี่ยให้มานะครับแล้วก็ได้ลูกชายสมใจคุณพ่อด้วยสำหรับบ้านนี้
แป๊บเดียว ค่ะ ค่ะ อืม นี่เห็นว่าพี่เป๊กเขาอยากได้ลูกชายมากๆก็ส่มใจกันไปเลยนะคะงานนี้
ใช ถูกต้องส่วนสาวแนทเนี่ยก็บอกว่าช่วงนี้ละครก็เคลียร์กันหมดเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามี cancel ไปหนึ่งเรื่องเนื่องจากว่าทราบช่วงนั้น
กำลังจะตั้งครรภ์
เพิ่งเริ่มตั้งท้องพอดีนะฮะก็เลยต้องเอ่อไม่รับนะครับส่วนสัญญากับต้นสังกัดเนี่ยตอนนี้ก็ใกล้จะหมดพอดีก็เลยคิดว่าหลังจากนี้ก็คงจะเป็นนักแสดงอิสระก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ ก็ต้องใช้เวลาแหละกว่าลูกจะคลอดแล้วก็ดูแลกันอีกเนาะแล้วก็ว่าก็ต้องใช้เวลาตรงนี้ให้มันเต็มที่
อืม เออ เห็นบอกว่าช่วงนี้อาการแพ้ท้องก็ไปหมดแล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะค่ำคืนนี้มีหนังอะไรดูครับน้องเอม
ค่ะ All Resist Child นั่นเองนะคะเป็นแนวเรียกว่าเป็นแนวสยองสยองขวัญก็ได้สองทุ่มสิบห้านะคะ
อืม ครับ
Cinema Hits ทางช่องของเรานั่นเอง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ค่ะ
ส่วนวันนี้อูเอมไปก่อนนะฮะอยู่กันต่อกับบางกอกซิตี้เลขที่สามสิบหก Special นะฮะรู้ให้เท่าเล่าให้ทันโควิด สิบเก้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ